โอ้ย โอ้ย Doors Floor 2 fanmade อีกแล้วเหรอมึงกับพี่ จัดทำโดยทีเทอร์เนอร์1 2เอาละครับ นี่คือ door ชั้น2คือมึงตกไปชั้นล่างแต่มึงเรียกว่าชั้น2คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้ว และแน่นอนนะครับว่าทำไมเสียงมันเงียบจังเลยพี่ไปทำอะไรหรือว่านี่มันเป็นเสียงเกมอยู่แล้วโปรดฟังดีๆนะครับ แสบหูจะหายเอาละเรามาดูกันว่าเกมนี้มันเป็นยังไงเกมนี้ฉันสร้างถึง173ประตูแล้วฉันกำลังทำอยู่แล้วก็หวังว่ามันจะเสร็จนะแล้วเราก็เพิ่ม Jeff Shop ขึ้นมาถ้าอยากเล่นก็ไปประตูที่ซ้ายถ้าอยากรู้ว่ารู้วิธีการหลบหนี entity หรือสัตว์ประหลาดให้ไปทางขวาไปทางขวาหรือไม่ครับไปทางซ้ายครับเราของใจ เปิดไปเลยโอ้ ภาพสวย สวยเอาเรื่องเอาการไป นี่เลยกูรีบเลยกูรีบเลยกูไปชั้น3ไอ้น้อง เอาละเกมเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันตกใจได้เพราะฉะนั้นเราตกลิฟต์อยู่ โอ้ ตกลิฟต์เนื่องจากว่าตอนที่แล้วนั้นเราตกลิฟต์นะครับตกลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เฮียอะไรไม่รู้เฮ้ยลิฟต์ไม่พังว่ะเอาเรามาแล้ว เสียงบรรยากาศไม่มีแต่ map ทำสวยนะ เอ้ยมีพุทธอะไรไม่รู้เราเดินไปไม่มีวิ่งนะครับไม่มีนั่งไม่มีกระโดด เดี๋ยวนะ <laughs> มีกระโดดด้วยชิบหายแล้วเริ่มประตูที่101เปิดไป มันไม่มีอะไรหรอกเนาะไม่เหมือนอันที่แล้วนะไม่มี snare map ก็โอเคนะฮะฟรีโมเดลใช่ไหม <laughs> หวังว่าจะมีพวกผี วิญญาณสัมภเวสีที่หลบมันเป็นยังไงวะคุณผู้ชมคิดว่าที่หลบเป็นยังไงเฮ้ยประตูปิดด้วยวะ วันนี่ไงที่หลบ ที่หลบ คือมึงหลบในนี่เหรอหลบในโคม แล้ว ผี อ้าว กวอกไงอ่ะไอ้ โอ้ดูว่ากูจะตายละ <laughs> ออกยังไงนี่ครับกดไฮกด spacebar เพื่อออกปะโถเอ้ยแล้วเพื่อนเราอ่ะเอาแม่งไปสบายแล้ว <laughs> เอาละ ยังไงถนอมถนอมก็ตัวคนเดียวไม่มีของให้เก็บนะเหมือนจะไม่มีของให้เก็บเดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆก่อนเอาเป็นว่าที่หลบเนี่ยมันเป็นเหมือนเตาผิงนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมีตั้ง170ประตู ไอ้เจ้าเดฟมาอีกแล้วใช่ไหมเออเจ้าเดฟไอ้เจ้าเดฟก็เป็นตัวสีฟ้า ไปรอบเดียวไม่กลับมาโอเคก็เปรียบเสมือนว่าเป็นลัชในรูปแบบที่มาข้างหน้าเรา นะครับ แล้วนี่คือ What is this มันคืออะไร ผู้ชม คืออะไร อ้าวเปรตมึงเอ้ยกูไปเกิดใหม่ได้ไหม กูอยากไปเกิดใหม่ โอ้ยตายแล้วตายเลยเฮียมันไม่ไปเกิดให้กูด้วยแบดจริงๆเลยแต่ผมรู้สึกว่าการที่เราตกลงมาข้างล่างเนี่ยมันมีของมีอะไรมี shelf ใน Doors Floor 2 ในมินิเกมนี้นะครับมันมีท่อมีอะไรเหมือนเป็นเสมือนว่ามันเป็นห้องใต้ดินอะหลังจากที่เราตกลิฟต์มาเหมือนข้างล่างเนี่ยมันจะมีอะไรแปลกๆนะอันนี้ห้ามโดนไฟ burn โอ้โห ไฟไม่ burn ผมบอกให้ว่าถ้าคุณทรงไม่ bad พอเล่นเกมนี้ไม่ได้ <laughs> โอ้ย แม่งเอ้ยกูจะตายเพราะไฟไหม้ฮะทุกคนไปเรื่อยๆครับจำจีมะเขือปอแปะไปเรื่อยๆมันจะมีห้องมืดหรือเปล่าไม่น่ามีครับ ดูทรงละสภาพไม่น่ามีตรัสรู้ได้แต่เลือดเราสามารถ regenerate ได้นะเอ้ยไม่ใช่ regenerate regen เลือดมันฮิวให้อัตโนมัติอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี เราไม่จำเป็นต้องไปกินสมุนไพรหาหิวนั่น <laughs> เอาตรงๆนะผมว่าผีมาเร็วกว่านี้ก็ยังได้จริงๆมันช้าไปไอ้ที่นี่มึงอย่าไปแตะ <laughs> ถึงแม้จะดูน่ารักก็ตามส่วนไหนมันน่ารักวะเอาล่ะเขาจะมี puzzle ให้เราเก็บกุญแจเปิดประตูหรือเปล่า
เรามาดูดีกว่า
แล้วมันกดเริ่มเล่นใหม่ไม่ได้นะมันตายแล้วตายเลยกูต้องออกเกมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยเราก็ออกเกมเราจะมาดูซิว่า Seek มันจะเป็นยังไง Seek จะมีหน้าตาแบบไหนนะฮะแต่รู้สึกตกใจมากว่า มันมีกระโดดด้วย มันรู้สึกว่า what the fuck ห้ามไปแตะตัวนี้กระโดดเลย <laughs> แม่งดูเป็นตัวที่ง่อยมากเลยนะเนี่ยใครไปแตะก็โง่แล้วใช่ไหม ใช่ไหมไอตัวแดงๆอ่ะแต่ถ้าลองครั้งแรกก็คนไม่รู้อ่ะนะอย่าไปว่าแล้วรอบสองนี่ก็อย่าเลยคือจังหวะนี้เนี่ยเล่นไปหาวไปนะครับถ้าคุณทรงไม่แบดพอก็เล่นเกมนี้ไม่ได้เฮ้ย Seek มาแล้วเหรอ อ้วนมองแล้วว่ะ หน้าตาจิ้มลิ้มของมัน กูว่ากูผ่านมา3ประตูแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย รู้สึกว่ามันใช่ หน้าตามันจะเป็นยังไงก่อนเนาะ ขอดูหน่อยสิลูกพี่ลูกน้องกู จัดมา กูไม่มีหัวเฮียน่ากลัวจริงๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แม่งเหมือนขี้เลยเหมือนขี้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเพลงมันเร้าใจเหลือเกิน กระโดดแบบฮิปฮอป โอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรวะ เฮ้อ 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 ผมจะบอกว่าเพลงมันเชี่ยมากมันอยู่ไหน มันมายัง เฮ้ยกากฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือแม่งง่อยมาก โอ้ย what the hell นั่นไหนซีกอะซีกอยู่ไหนอะ มาแล้ว จุ๊บ เอ้าเหี้ยกลายเป็นประตูดำกูว่ามาอีกที่หนึ่งแล้วเหรอคืออยากจะบอกว่าเพลงมันเนี่ยมันเร้าใจจริงๆเลยกูไม่รู้มันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเอาล่ะถ้าลงไปแล้วหวังว่าจะไม่ติดแล้วกันนะไปเลยโอ้ยไฟกระพริบ ซอยซอยคอยไหนโอ้ย ตะมุตะมิเอาไปไกลๆกูไอ้เหี้ยถ้ามึงเดินได้นี่น่ากลัวจริงถ้ามันเดินได้มันจะดูฉลาดขึ้น <laughs> entity ตัวไหนที่มันไล่ฆ่าผู้เล่นได้กูชอบแต่อย่าให้กูกรี๊ดไม่คนดูกับผีอ่ะด่ากูแน่ <laughs> สะดุ้งอ่ะสะดุ้งแบบผักบุ้งกระเด็นอ่ะที่รู้ก็คือคนทรงอย่างแวดอย่างกูมาเล่นเกมนี้บอกเลยว่ากูผ่านอย่างแน่นอนนี่จะเป็นรอบที่2แล้วมันจะเป็นรอบสุดท้ายตั้งแต่เดินมานะครับอย่างตั้งแต่ประตู101เนี่ย จนมาถึงตอนเนี้ยที่ผมถามคำถามแรกว่ามันจะมีของหรือเปล่าซึ่งกูตอบเลยว่าไม่มียกเว้นไปหาเจฟว่าแต่เจฟมันน่าจะอยู่150กว่าเก๊ะก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยมันจะมี crucifix หรือเปล่ารู้สึกเศร้า โอล่ากูได้ยินเสียง figure หรือเปล่า150จะเจอ figure อีกกันเหรอ น่าสนใจมากว่าแต่มันเป็นยังไง เป็นเขาวงกต นะตรงนี้นะ แล้วให้เดินเปิดสวิตช์ easy มาก เดินไป มีสวิตช์อีก เฮีย ตัวอะไรวะ น่ารักจุมูจุปิช่างแม่งเปิด มันต้องมีร้านแน่เลยแต่มีที่ให้จุกเพียบ โอ้โอ้โอ้เร็วเร็ว เร็ว เร็วจริงๆเร็วจริงๆไม่ได้แดกกู ทางขวานี่ไม่ต้องมีสักอันหนึ่ง นั่นไงล่ะ โอ้ย เซียนว้าวว้าวว้าว ว้าวเซียนตอน แล้วมึงไม่เกิดให้กูไอ้เหี้ย กูขอมาอีกทีหนึ่งดิ มันคือตัวเชี่ยอะไรกัน ฉันว่าจะไม่โชว์ความอ่อนแอให้ดูแล้วนะแต่กูรับไม่ได้จู่ๆแม่งวิ่งใส่กูเลยเหมือนรู้ว่ากูจะไปทางไหนทางนึงอ่ะ โอ้ยเซียน โอเชียนแปลว่าอะไรมหาสมุทร <laughs> แถไปเรื่อยเรา คุณผู้ชมยังดูอยู่หรือเปล่ามาเลย รอบนี้ไม่ได้ทำให้กูเกย์อะไร เช็ดแค่ ไปทางขวาก่อนเลยไหมเยี่ยม จังหวะนี้แหละ ไปทางนี้ มันมี5อัน มันไปทางนั้น สบาย เชี่ยจู่ๆมือก็สั่น มันวิ่งมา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  ไปแล้วไปแล้วว้าวว้าว ไอ้กาก แค่นี้เองไปทางขวาก็จบเรื่อง โถ่ 151แสดงว่าไอ้เหี้ยนั่นคือ figure เกตูนอะไรเนี่ยเจฟช็อป2 what แล้วนี่คืออะไร candle เทียน what the คือพี่ครับ พี่ไม่คิดจะเอาโมเดลมาวางไว้เลยเหรอคือมึงวางเก้าอี้แล้วก็แปะรูป JPEG ไว้งี้
คุณภาพจริงๆ
กูอยู่เหี้ยอะไรวะเนี่ย มันควรเป็นร้านไหมเนี่ยไอ้เจฟเนี่ย what อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่นี่ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยเชี่ยแม่งคืออย่ามาเล่นกับไฟจริงๆอ่ะคุณผู้ชมดู ดูดิมือผมมันเร่าร้อนนะบอกเลยว่าเอสบัตอเคียง
เคียหน้า
เฮียกูเพิ่งสังเกตไอ้เฮียไฟแม่งเป็นภาพ JPEG ไฟแม่งเป็นภาพ JPEG ว่ะทุกคนเฮียแม่งโยงระยางเป็นสายยางเลย
เท่จริงๆเลย
คิดดูอีกทีถ้าภาค2มาจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่าผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเขียนว่า door for two หรอกเขาน่าจะเขียนอย่างอื่นที่มันเป็นมงคลกว่านี้ <laughs> อาจจะเป็นชื่อ door วงเล็บ hospital อะไรก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเขียนเป็นแบบเป็นแมปเลยนะครับหรือไม่ก็แบบ next generation กูก็เพ้อไปละอนาคตเราก็รอดูครับเกมนี้ดูว่าเป็นเกมน่าสนใจโอ้ยเฮียพ่อใหญ่สีฟ้านี่มาบ่อยเหลือเกินถือเหมือนไม่ได้ถืออะกูบอกแค่นี้ละไอ้น้อง เอาละครับเราถึงอันสุดท้ายแล้วเป็นจุดๆๆเขาบอกว่า working in next seek chest and badges เป็นประตูที่เขากำลังทำซีกเกี่ยวซีกอยู่เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแล้วครับคุณผู้ชมนี่คือเกม Doors for Two อันที่2ไม่มีความน่ากลัวแต่เอาไปเล่นกับเพื่อนนี่ขำๆได้นะ แต่แนะนำว่าเล่นรอบเดียวอย่าเล่น 2-3 รอบเหมือนผมแต่แนะนำว่าไม่เล่นเลยจะดีกว่า <laughs> เล่นให้แล้วนะสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะคนที่เข้ามาใหม่สำหรับคลิปนี้มีเพียงไว้เท่านี้แล้วก็อย่ามาเล่นกับไฟ โอเค <laughs> บ๊ายบายครับจะบุยลุยตุย
อย่ามาเล่นกับไฟนะเว้ย